อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม วันนี้ เปลี่ยนสถานที่ โต๊ะอาหารข้างนอกขนำนะครับ
ไหนเอาเวอร์ชันใหม่ เรากินอะไรเนี่ย ไหนไหนเอาพูดภาษาอังกฤษหน่อยดิ
อ๋อ เบรกฟาสต์
ไม่
ผัด
อะไร
ที่เราไปกินอาหารนอกบ้านอ่ะมันอะไร
กะเพรา
อ๋อ อะไรดีอ่ะพี่เมลอาหารนอกบ้าน
<laughs>
ปิกนิกไหมครับ
อ๋อ ปิกนิกครับ เป็นแนวคิดของเราครับวันนี้อาหารมื้อนี้ก็ ไม่ได้ ฮารูฮาลาอะไรครับ ก็มีอะไรบ้างอ่ะเนี่ย ไข่เจียว กะเพราหมู3ชั้น ปลาทูทอด นะครับเป็นมื้อที่ น่าจะหนักกว่าทุกมื้อแหละ เพราะว่าพี่เมลเราเนี่ยจะต้อง ลุยงานหนักครับ ดูนะครับว่าวันนี้ นายร้อยผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ผู้กำกับในอนาคต จะได้รับงานอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไป สู้ไหมครับพี่เมล
สู้ครับ
โอเคสู้ครับ
เดี๋ยวเราน้ำเดือดอีกทีเราจะใส่ปลาใส่ไปอีก ให้มันหอม
ตอนนี้เครื่องได้แล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้ในฝาหม้อนี่
โอ้กินเหมือนใส่ไหม
เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา
แต่งองค์ทรงเครื่องไปไหนครับพี่
ไปพ่นยาครับ
วันนี้เราจะเป็นวาระที่จะต้องฝึกการ พ่น ยาเนาะ สำหรับกำจัด แมลงหรือว่าเชื้อโรคที่มาทำลาย ลำไยที่กำลังมีดอกวันนี้ ท่าน ผู้กำกับเราจะต้อง ได้ฝึกครับครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ต้องเซฟเลยครับอ่ะว่ากันไป เราดำเนินการเลยครับ สู้ๆ
สู้
ระวังระวังระวัง ให้45องศาไว้ ครับวันนี้ ผู้กำกับเรา พ่นยาแล้วครับ นี่คือเป็นชีวิตชาวสวน ที่นี่นะครับท่านผู้ชม ทำอะไรเราผู้กำกับ
ลากสายครับ
ลากสายเราพ่นเสร็จหนึ่งแปลงแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ดูผู้กำกับอาบเหงื่อครับเพราะพี่น้องครับนี่แหละเขาเรียกว่าอาบเหงื่อต่างน้ำ เห็นชัดเจน อยู่กับเราอีกสักเดือนหนึ่งดีไหม <laughs> จะได้ลดไปนี่เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่คือชีวิต ผู้กำกับท่านนี้เนี่ยท่านเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ท่านไม่เคยทำเลยแต่งานนี้ ไม่นึกว่าจะได้ทำก็ได้ทำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายๆ บทปฏิบัติการนี้ ว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร <laughs> ไม่หันหน้ามาสู้กล้องเลย
ดูว่าสายมันจะไม่พันกันครับ
ดูสายแล้วครับ
ไม่น่าอยาก
เนี่ย
ประมาณไหนครับ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละเซนหนึ่งอ่ะ
เซนหนึ่งแต่ของผมล่อไปนิ้วครึ่ง
เออนิ้วคนนิ้ว
ผมพอจำระยะนิ้วได้
จำแม่นบ้างเหรอ
พอดีมันใช้ในระยะโจมตี
โจมตีนี่คือโจมตีเกมนะพี่น้องครับไม่ใช่อย่างอื่น
3นิ้ว 3 นิ้วคือระยะ engagement length ระยะตีประชิดคือ1 นิ้ว
เก่งมาก <laughs> เรื่องนี้ <laughs> เกรด5มีไหม ไอ้เรื่องเกมเนี่ย
ถ้ามีเกียร์ผมก็เต็มนะครับ
สองแม่ลูกเขาคุยภาษาเกมกันครับพี่น้องไม่ใช่อย่างอื่น
เปล่าครับ ดึงผิดด้าน
ค่อยๆนะอย่าเพิ่งเทพรวดทีเดียวนะ
เจ
วางลงว่ามันจะ
เออเทป
ผิดทางผิดทางผิดทาง
โอเคทางนี้ดีกว่า
<laughs>
ไม่รู้ครับผมเคยเห็นวิธีการลิ้นน้ำ
เอาพอก่อนพอก่อน พอก่อนแล้วเอาใบตะไคร้ใส่ไป
ใบตะไคร้เหรอครับ
ใช่
แค่ใบหรือว่าทั้งหมด
เอาทั้งใบทั้งต้นมันแหละใส่ไปค่อยๆนะ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวเต็มใส่แล้วก็ให้มันท่วมพอดีอ่ะ
มันก็ค่อยเกินไป
<laughs>
ประมาณนี้เหรอครับ
เขย่านิดนึง
คลิปนี้นะครับเนื้อหาสาระพอประมาณแต่ขำเยอะกว่าครับ
นะแล้วหั่นมะกรูดใส่ไปอีกลูกนึงแล้วก็จะพอ
หั่นทั้งลูก
เอาแต่ผิวสิจ้าหนู
อ๋อ นึกว่าหั่นนึกว่าบอกให้หั่นทั้งลูก
เออเอา
แล้วฝาอยู่นะ
ฝาเล็กๆอ่ะ
โอเคเอาหั่นผิวมะกรูดไป
ครับ
พ่อมูโอเค จะพอไหมเนี่ยพ่อ
ใส่น้ำอีกหน่อยใส่น้ำอีกหน่อยก็ได้ถ้าไม่ได้ก็เติมมันหลังได้
น่าจะพอเนาะ เติมมันถังได้เพราะเราเนี่ยมีน้ำมะกรูดสกัดอยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้น้ำเขียวจัดเลย
เนี่ยการสกัดมันออกมาเลยเห็นไหม
นั่นแหละอ่ะไป เราเก็บไว้
คลอโรฟิลล์เนี่ย
4-5 วันแล้วค่อยมากรองเนาะ
เดี๋ยวพอสัก5 วันแล้วกันเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวค่อย
เรามาเตรียมไว้
ต้องใส่เพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวพี่
หรือค่อยใส่เพิ่มทีหลังก็ได้ถ้าไม่พอ
ถ้า มันไม่พอนี่
เดี๋ยวเพิ่มทีหลัง
เรามีน้ำมะกรูด
อืม
ที่หนึ่งไปถึงว่าพี่ลองทำให้มันเป็นสีอื่นได้ไหม
ได้
เพราะว่าอย่างนี้นะ
อืม
ไม่พอทำแล้วมันจะเป็นสีนี้ไป
จะพอไหมเนี่ย ดูห่วงมากเลยเพราะว่าตั้ง12ขวด
อืมพอลูก
เฮ้ยนี่อันนี้คือน้ำมะกรูด
นู่นไง
อืมเดี๋ยวลองใส่ตอนวันนู้นเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก็ใส่ได้
เฮ้ยใส่ไอ้พวกนี้ใส่ทีหลังได้ใช่ไหมครับ
มันไม่ได้แล้ว
อ๋องั้นใส่เพิ่มเลยไหม
พอแล้ว
โอเคงั้นก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่ท่วมน้ำ
โอเคครับ
ใส่นะ แค่มันท่วมของนี่มันละ
เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้แล้วก็ค่อยกรองต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปปิดแก๊ส